หนุ่มได้นะ
เอาไหม
กินก็ไปยังไปหาครบ
มามามา สวัสดีครับผมอยู่กับช่างนังออนทัวร์นะครับ วันนี้เราจะพา บุกป่า มอนบุรี
กินก็ออนขันไร
กินก่อนค่อยไป
บอยไทยยังไปยังไหม เราจะพาเด็กน้อยมา หามิ้ม ไปทางไหนวะ
บ่
หกอะ
ไอ้ยังมาทางไหนล่ะ อยากเอาแต่บูทาง
หามิมหามิม ไปดุดไปนี่แหละดุดดุดดุด
ฟังพี่โยงนี่
นี่ฟัง
กลมเบิ่งตามใต้กกนะ
หมีไรเลยจะมึงได้เอาไป
เจ็บตัวปวด โคตรหลายเลย
ไปไปยังยังยัง เงียบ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 
แดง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 
เงียบเงียบไว้นี่
ตายก่อน
แล้วหมาบินเหรอ เงียบบิน หายอยู่ไหน
ไอ้กูไหว
เป็นหัวหน้าเด็กน้อยครับมันนี่ มาหาเพิง
ตะกุตะตอกตะปวย ไปเลย มันนี่มึงหมาไหนหมาหนัง หมาครบเลย นี่ หามาเก็บบักมอนกิน
<laughs> ไม่ครับมิม
รู้ถูกจะย้อนตัวเลย
เรามาหาเบิ่งหางมิมครับพี่น้อง
แบบนี้
ปลามอน
ไปเอาไปแล้วตอนนั้น มันบอกขึ้นนะ ตรงนี้ เปียก นี่บอก ตะไคร้อีกวะ
ลูกสมุนลายมานี่สี่หาคน รอ
ถ่ายที่ลูกอบตดีกว่าส่งใครเขาแบบใครอยู่ไหน คนมันหล่ออยู่นะอยู่ไหน นี่ก็เบิ่งหลายรอบเลย บอกมีคนงานตาม เฮลียเฮลี ไหนตัวอยู่ใส่กับล่ะ ตัว ไทยเพื่อนวันดิ่ง วัดมิมอ้อยแตก
นี่ครับ เพิงเออเพิงมิมมาท่านเห็นกิน มักมันบริถาก่อน ใช่ป่ะครับหน่อย
บ่แซ่บ
เอาคือวางสิวะ นี่ครับอยู่ในใต้กก มอน
เฮ้ยกูเจนด้วยดำ อืม
กินมันบริถาก่อน
ยอม แหวะไหม
ไหน นี่นะครับที่เข้าป่าไปหามิมแต่ได้ กระท้อนกับ มอนเบอรี่
แม่นกระท้อนมักต้อง
โอ้แล้วเกินมักต้องนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้เดี๋ยวสิ้นสุดแค่นี้ครับ